เสียงนกจิบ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 เลย โอ้ย ใส่ฟอยล์ด้วยนะเนี่ย double เลยนะ อ้าว ช้อนเราไปไหนอะ อันนี้ซ่อนน้ำมัน อืม ลี double ห่อแล้วเนี่ย ห่อสองชั้น ว้าว มีไข่เต็มเลยนะคะตรงนี้ ลี ลีมาตามกลิ่น ว่ามันไห่แล้วเนี่ย อันนี้ว่าได้ไห่แล้ว สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำปลาอีกแล้วมื้อนี้ มาหาหมู่กินข้าวอีกคือเก่านะคะ อันนี้เป็นหมกปลาซิว หมกตอง มาค่ะ หาแนวมากินนำกัน อันนี้ปลาแดกแจ่ว แจ่วพริกผง กินกับหูหมู อืม อืม แจ่วก็เป็นนัวๆค่ะ ว่าอยู่ <laughs> ใส่ผงชูรสตอนมองโทรศัพท์นะคะ ผงชูรสลวงนิดนึง เออให้ลีกินเนาะ แต่น้องหมาเขาต้อง ต้องได้ตัดให้ค่ะ เล็กๆ เพราะว่าถ้าให้ชิ้นใหญ่แบบเนี้ย จะนุ่มแค่ไหนก็ช่าง เขาจะไม่กัด เขาจะแบบว่า เขาจะไม่ละเลียดอาหาร เขาจะไม่แบบ ค่อยๆกิน ว้าว ข้าวปั้นใหญ่ปั้นหนึ่งอะ ข้าวปั้นใหญ่ปั้นหนึ่งพอ ใส่ผักงามมาเลยอ่ะ ผักกวางตุ้ง ผัก ผักกาดกระจ้อน แต่ยังไม่มีดอกเลยค่ะ ตอนนี้ สามองศานะคะ อืม อุ่น ตากแดดอุ่นเลยค่ะ อืม ว่าปลาซิวน้อยค่ะ ปลาซิวน้อยเวียดนาม หมกใส่ผักกะแยง อืม อืมให้กินข้าวเหนียวนิดนึง จะได้มีอะไรเคี้ยว ผักแม่น่าปลูกนะ <laughs> สำหรับคนชอบพวกเรานะคะ ปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ ปลูกอู่ตามใจผู้นอน อืม ไม่ได้ใช้ครีมอะไรเป็นพิเศษนะ ไม่ได้หน้าสวยใสอะไรเป็นพิเศษ แอปพลิเคชันอยู่ขวามือของปานะ ซ้ายมือท่านผู้ชม ซึ่งบางทีก็จะเห็นมี อ่า ในส่วนของลิปสติกที่ ดูแบบจะทะลุมิติหน่อย <laughs> เป็นเพราะแอปพลิเคชัน ลิปสติกก็จะเด่นๆหน่อย อืม อืมอืม หาที่นุ่มๆให้ อืม อย่าบดด้วยแดด อันนี้ไม่นุ่มเลยเนาะ ให้กินแล้วก็สิติดใจป่ะเนี่ย เพิ่นก็สิบ่ไปป่ะเนี่ยอืม เอาไปก่อน สิได้กินแบบฟ้าวๆนะคะ อาหารสิเย็นนี้จาก <laughs> มาทางเนาะไหนไหนอ่ะพริกเนี่ยเอาปะอืมอืมน้ำก็ อืมชอบไข่จังเลยเนี่ย ไข่เป็นแผ่น ใส่พริกแห้งนะคะ อืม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  อืม ให้ข้าวไปหมดแล้ว ร้านยาง ตัวผิดอีกแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ยางพันล้าน ร้านไทยร้านที่มีใบ ยอดบักกอกนะ บ่ได้แวะเลย เพราะว่า ไปร้านเวียดนามแล้วได้ ได้ของมาหลายแล้ว เลยบ่ได้แวะไปเบิ่ง ยอดบักกอกเลยค่ะ เรือไปก่อนไปก่อน อืม ไปดูแมวไป ไปดูแมวเดี๋ยว ไหนแมวอยู่ไหนอืมไปดูแล้ว อ่ะไปกินปลาหน่อยอ่ะ อืมไปกิน อืม กูจังอีกแนวแซ่บ กินแล้วไม่กันค่ายทิ้งนะ จอมกวน เอาข้าวเหนียวไป เสียงนก อืม กินแล้วบ่คือเร็วค่ะ อืมจำน้ำซุปฮะ อืม แอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะคะ เขาเฮ็ดมาให้ใช้ใช้เลยค่ะ งามธรรมชาติมันยาก <laughs> แอปพลิเคชันนั้นคือบ่เจ็บตัวค่ะ มันก็บ่ได้ฉีดยา ฮะ เย็นปะนะ อุ่นๆค่ะใต้นะ อืม ถ้าใส่ข้าวเบือด้วยมันจะดีมากๆเลยนะ เพราะว่า เวลาเรา คุยขึ้นมา มันจะได้ติดเหนียว อันนี้มันมันร่วนเกินไป ขอบคุณการติดตามใหม่ๆนะคะไปหาหมู่กินข้าวซื่อนะคะบ่มีหยังมาก ถ้า <coughs> ถ้าอยู่หม้องมีหมู่กินก็บ่ได้ถ่ายบ่ได้อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสิกินบ่ทันหมู่นะคะ บ่แล้วค่ะบ่ค่อยถ่ายคลิปกับหมู่ทางอื่นปานใด ข้อยเป็นคนกินช้าเนาะมันกินบ่ทันหมู่ มัวแต่มาถ่ายเนี่ยบ่ได้เด้อ อืม เห็นใครอ่ะ ใช่ป๊าป๊าไหมใช่ไหม อืม อันนี้ ยังไม่มีดอกออกสักต้นนะ เห็น ได้มากี่ต้นนะประมาณเจ็ดแปดต้นไม่มีดอก แต่ว่าถ้าเอาใส่ในตู้เย็นไว้เรื่อยๆ สามสี่วันอาจจะออกดอกขึ้นมาไม่รู้เหมือนกัน ผักกวางตุ้งนะคะ มันมันเคี้ยวได้เพลินมากมัน สำหรับคนที่ ฟันไม่ดีก็เคี้ยวได้ ง่ายๆบ่คือผักเคลค่ะ อืม อืมอืม สีดีกว่านะไม่ฟันคนเลยหรอก ขวดน้ำตั้งไว้ข้างนอกค่ะ เป็นน้ำแข็ง หวังว่าจะไม่แตกนะ โอ้ <coughs> อันนี้เป็นของหวาน สีชมพู เป็นให้รู้บ่อยค่ะ เป็นสลัด กินน้ำตาลไม่ได้นะ ตัวดื้อ อืม แนมน้ำนก นกบินผ่านหัว อันนี้เป็นสาคูนะ สาคู ใส่แฮมบูบอย ใส่ เจลาติน อืม หวาน มา มานี่มา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ก้ม อบ อบจะไหม อบ ก้ม มา มาแล้ว อบเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทาย อุ้ย เซ เซ พอดี เซ เซ ว่าอะไรดูไปฮะ จะเอาอะไร จะเอาอะไร เอาอะไร ยังไม่ล้างหน้าเลยนะคะ ยังไม่ล้างหน้าเลย อุ้ย กอดอุ่นจังเลย กอดอุ่นจังเลย ไปแล้วเหรอ อ่ะ บายบายนะคะ สวัสดีนะคะ เราไปก่อนนะคะ เราทั้งสองไปก่อนนะคะ บายค่ะ เดี๋ยวไปจัดการน้องหมาก่อน ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ให้ข้าวให้น้ำเขาก่อน สวัสดีค่ะ บายค่ะ ใส่แมวเด้ ใส่ เห็นปะ เห็นปะ <laughs> ไปละ ไปทำภารกิจละ <laughs> อุ้ย อุ้ย เห็นอะไร นั่น ลุกลงหิมะ แม่ถือโทรศัพท์เฉยๆ ไม่ได้มีอะไร คิดว่าขนมหรือ คิดว่าขนมหรือ เดี๋ยวจะตัดต่อวิดีโอแล้วนะนั่งข้างนอกตัดต่อวิดีโอ อืม เป็นการใช้เวลาว่างให้ ให้อ่าจะเรียกว่ามีประโยชน์ไหมก็คือมีประโยชน์ต่อตัวเองนะ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบ ถ้าใครอยากดูอะไรเพลินๆ หรือว่าคนที่ติดตามกันมาเนาะเนาะก็อ่าก็ถือว่าดูดูอะไรที่เพลินๆสาระก็ไม่ได้มีอะไรนะ ถือว่าเป็นเพื่อนกันเนาะเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณพี่สาวเชยเฮ็ดคลิปยามใดก็เบิ่งให้ตลอดเนาะค่ะเนาะเบิ่งให้เสมอขอบคุณทุกคนนะคะเนาะที่บ่ได้เอ่ยถึงแต่กะฮู้ในใจกันเนาะค่ะเนาะบายอีกรอบค่ะ